สวัสดีกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามนะในวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะ ก็คือธรรมะยุคนี้มันเกิดขึ้นมากมายนะมันเกิดขึ้นมากมายนะ ก็ลูกศิษย์ก็ ทุกอาจารย์แหละทุกอาจารย์ทุกสำนักมานะทุกช่องนะนะ มันจะเจอคนติดรู้ใหม่ๆเขาจะรับธรรมะเราได้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ใหม่ๆมันจะเข้ามาหาเราแบบเนียนๆเราคุยอะไรได้หมด เชื่อหมดธรรมะอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอนานวันเข้าอ่ะมันเข้าใจแล้วไง นี่คืออัตตามันเกิดเลยนะเว้ยมันนะมันเกิดเขาคิดว่าเขามีแสงนะฟังดีๆนะ เขาคิดว่าเขามีแสงละเขาคิดว่า โอ้ยใครฟันอะไรวะ เขาคิดว่าเขามีแสนละใช่ไหมเขาคิดว่าเขามีแสนเขาคิดว่าเออเขาสุดละ จริงๆมันไม่มีอะไรใช่ไหมพวกนี้มันปรามาสปรามาสทำครูบาอาจารย์ไปละ มันไม่มีอะไรนะมันไม่ได้มีแสงอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดึงลายกลุ่มไปใช่ไหม มันวิเคราะห์เอาอะ มันวิเคราะห์เอาว่าเอออาจารย์คนนี้คุยไม่เพราะมันลายกลุ่มไง เนี่ยเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออาจารย์คนนี้มันคุยไม่เพราะมันปรามาสครูบาอาจารย์ไปแล้วไง นะแล้วพอเวลามันเริ่มสนิทมันสองคนมันคุยกันละสามคนมันคุยกันละดึงลายกลุ่มคุยไปละใช่ไหม มันปรามาสละอาจารย์คนนั้นอย่างนี้ทุกอย่างเป็นสมมติมันวิเคราะห์ไปแล้วไงทีนี้เก่งเกินกว่าอาจารย์แล้วไง มึงไม่ต้องมาแสดงก้านดากก็ได้ถ้ามึงเก่งกว่ากูมึงก็ถ่ายเทธรรมะของยูไปมึงเปิดไลฟ์ห้อง ของยูไปเลยจบ เข้าใจไหมอะไรก็บอกอาจารย์ติ๋วทุกอย่างก็เป็นสมมติไอ้ที่มาคุยคุยกันก็เป็นสมมติหมดนั่นแหละแล้วเอาอะไรคุยกันเอาอะไรคุยกัน หรือเธอหลุดแบบสมมติภาษาเราหรือตอนที่เธอไม่มารู้ภาษาเราที่เธอไม่แจ้งเราเธอไม่ต้องคุยสมมติเธอแจ้งงี้เลยก่อนที่เธอไม่เจอเรา เราก็เอาภาษาสมมติยัดให้เธอนั่นแหละที่เธอเห็นแจ้งอ่ะ ภาษามันต้องสื่อสารแล้วอยู่ที่ว่าใครจะโยนยังไงให้เข้าใจยังไง หรือเราก็อยากจะดูไงไอ้ที่แบบว่าอะไรก็สมมติอะไรก็สมมติเธอทำไมเธอไม่ถ่ายเทเองล่ะ ไม่กดไลค์เองล่ะครับเราจะดูไงว่าเขาจะปราปรามาสเธอไหม เขาจะมาโจมตีเธอไหมเขาจะมาว่าเธอไหม อ้าวทำไมไม่เปิดไลฟ์คุยเองอ่ะถ้าบอกสมมติอ่ะ ไอ้พวกนี้มันคิดว่าเขามีแสงเขามายังไม่ถึงเดือนสองเดือนเลยเขาคิดว่าเขาได้ละสุดละ ใช่ มันต้องไปเรื่อยๆไม่ต้องแสนเราอ่ะแสงสว่างปัญญาเราอ่ะให้เต็มรอบเรื่อยๆหนึ่งปีสองปีสามปี ติดตามเหมือนอาจารย์จ่อยอย่างนี้เรื่อยๆเขาก็แจ้งอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกนี้ยังพออะไรได้พอเรามาอะไรปุ๊บใช่ไหมมันก็ไม่ถนัดมันก็ไม่อยากจะสนับสนุนเราไง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีหมายเลขบัญชีให้นะเนี่ยพอดีอันนี้นะกับข้าวฉันหมดนะ แต่จริงๆฉันไม่ได้มีค่าคอร์สไม่ได้มีค่าอะไรหรอก เข้าใจไหมฉันมีหน้าที่เปิดยานแค่นี้แต่ถ้าเธอคิดว่าเออทุกอย่างมันเป็นสมมุติหมดก็ไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องดึงรายกลุ่มไปคุยกันโอ้จ๊อแจ๊ะจ๊อแจ๊ะอย่างนั้นก็ได้ ใช่ไหมเออเปิดไลฟ์คุยเองเลยเอออาจารย์ติ๋วไทยเทธรรมะไม่ได้ด่านใจไม่ไทยเทสมุติหมดก็เปิดไลฟ์คุยเอาเองเลย ไม่ต้องเป็นนินทาไม่ต้องไปคุยไลฟ์อวดเก่งนะอวดรู้กว่าครูบาอาจารย์ก็ได้รู้หมดแหละผมอะถึงไม่คุยกับผู้ยูอะรู้หมดแหละอันนี้คุยยังไงนี่คุยยังไงนี่มาจับ หัวคุยกับใครรู้หมดแหละถ้าเป็นกรณีไม่ผมอะนะผมรู้เลย นะไม่จำเป็นต้องไปอวดเก่งถ้าเราคิดว่าเราอาจารย์ติ๋วไถ่เทธรรมะผิดเขาเปิดไลฟ์คุยเลยเดี๋ยวเราจะดูผู้ยูเปิดไลฟ์คุยไงว่าคนอื่นเขาปฏิภะ ถ้าคนอื่นมาติปะมาติฆะมาต่อโต้ผู้ยูได้แปลว่าผู้ยูสอนผิดนะ แต่ถ้าคนอื่นเขาไม่มาปฏิฆะไม่มาต่อโต้กับผู้ยูนะนะ ได้นะไม่มาต่อโต้ผู้ยูนะแปลว่าผู้ยูคุยถูก แล้วไม่ใช้สมมุติสื่อสารอย่างนี้เอาอะไรสื่อสารแล้วพอเธอมาจบมาแจ้งนี่ฉันก็ใช้ภาษาสมมุติสื่อสารใช่ไหมแล้วพอเธอจบพอเธอแจ้งแล้วพอเธอยึดภาษาสมมุติที่ฉันคุยไหมไม่ แต่ทีนี้ผู้ยูแจ้งแล้วผู้ยูยึดภาษาสมมุติมันเป็นอัตตาของผู้ยูมันเป็นมานะผู้ยูมันเป็นอุทธัจจะของผู้ยู เข้าใจไหมมันรู้จักหนึ่งเดือนสองเดือนน่าอาดึงรายกลุ่มไปแล้วไปคุยอยู่ในรายกลุ่ม ว่าอาจารย์คนนู้นคนนี้อย่างนู้นอย่างนี้ทุกอาจารย์โดโจกันอย่างนี้ ฉะนั้นการมิมีเหตุปัจจัยจาก อ่ะคนไหนที่มันไม่ดีก็ตัดใจออก บล็อกทิ้งไปเลยลบทิ้งไปเลยถ้ามันไม่ดีอ่ะผมเป็นคนอย่างนี้นะไม่ได้สนใจด้วย ไม่ได้แคร์ด้วยคือผมไม่มีหน้าที่เล่นกับพวกนี้พระสวะพวกนี้แล้วลูกศิษย์ผมผมก็ไม่ให้ใจเป็นกายด้วยผมจะถามเลยเพื่อนเล่นเหรอถามงี้เลยไง ตอบอะไรได้อ่ะ ขอโทษก่อนก่อนเราก็จริงอยู่เพื่อนเล่นเหรอ ผมไม่ชอบไม่ชอบนั่นนะไม่จำเป็นต้องไปจับสวมหูคุยกัน ว่าอาจารย์คนนั้นคนนี้คุยแต่สมมติก็มึงยังไม่รู้แต่กูก็เอาสมมติมาให้มึง คุยให้มึง แล้วมึงก็แจ้งแบบสมมติแล้วมึงก็ใช้สมมติเป็นอยู่ในโลกสมมติแล้วมึงใช้สมมติเป็นแม่ นี่คือความตะกะของพระอรหันต์ แต่มึงคิดว่ามันเก่งแล้วไง นี่คือปามาทามแล้วไงปามาครูบาอาจารย์ไปแล้วไง เข้าใจไหมเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ค่อยอยากจะฟังไง <coughs> เขาคิดว่าเขาเก่งแล้วไงเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วไง เขาคิดว่าเขาเก่งแล้ว มันจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ไปละ คุยธรรมะลอตโต้คุยธรรมะหลังบ้านไปละอาจารย์คนนั้นคนนี้คุยไม่เพราะทุกอย่างสมมติเอามึงไม่หลุดอ่ะกูก็ใช้สมมติถ่ายเทให้มึงอ่ะ กูก็ใช้สมมติอ่ะ ถ่ายเทให้มึงแจ้งไงให้มึงมีแสงมึงมีเป็นนาน่ะ เอาพอมาหลุดมึงคุยอย่างนี้อ่ะแล้วทำไมไม่คุยถ่ายเทเปิดห้องเองอ่ะ มาขึ้นไลฟ์เพื่ออิจฉาเรานะ คือกูเป็นอาจารย์มึงนะเนี่ย เอา งงเลย แล้วสมัยพระพุทธเจ้าทำไมมันเจอเงี้ยพระพุทธเจ้าถ่ายเทให้คนที่อยู่กับมันมีสองฝ่ายขึ้นมาไง คนที่อยู่กับพระพุทธเจ้าก็มีคนที่ไม่เห็นตามพระพุทธเจ้าก็มีเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมเจอทุกวันนะอาจารย์คุยแต่สมมติ อาจารย์ถ่ายเทแต่สมมติที่เขาคุยคุยกันนะงั้นมึงไม่ใช้สมมติคุยแล้วมึงจะใช้ยังไงคุยอ่ะมึงก็อธิบายไปสิ ถ้ามึงไม่ใช้สมมติถ่ายเทอ่ะ มึงจะเทใช้ภาษาบ้าๆอย่างนี้เหรอกูไม่สามารถถ่ายเทภาษาบ้าๆอย่างนี้ได้หรอกนะ นี่จ้องลูกศิษย์จัดมาจ้องจะผิดเองอ่ะคือยูคิดใหม่วางอัตราตัวนี้ใหม่ มันไม่มีใครบอกตรงๆนะ สมัยพระพุทธเจ้าเด้ พระพุทธเจ้าก็ เจออย่างนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เจออย่างนั้นแหละที่ลูกศิษย์ที่สาวกที่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้านั่นนะตัวดีเลย เนี่ยเหมือนที่ผมเจอเหมือนที่ครูบาอาจารย์ที่ตอกเจอ ฉะนั้นต้องวางอุเบกขาพวกนี้พวกมันสวะพวกชั่ว มันคิดว่ามันมีแสงแต่ไม่ใช่มันประมาททำครูบาอาจารย์ไป ทุกอาจารย์ตัวตัวนี้มีเหตุปัจจัยเจอก็ต้องวางอัตตา มีเหตุปัจจัยจากก็ต้องวางอัตตาหนึ่งเดือนสองเดือนก็ต้องวางอัตตาผมนักแค่ ไม่ได้แคร์เลย ถ้ายูบอกว่ายูเป็นทุกอย่างเป็นอัตตารู้ทุกอย่างเป็นสมมติยูก็ไม่ต้องใช้ภาษาสมมติสื่อสารเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยขนาดลูกศิษย์เรายังมาจับผิดแล้วขนาดเนี้ยและผู้ชั่วเนี่ยมาวางใจได้ยังไง หลังบ้านมันไปคุยอย่างนี้มันคิดว่าผมไม่ไม่รู้มันจับผมว่าคุยกันหลังบ้านด้วย แล้ววิเคราะห์เราไปแล้วอาจารย์นั่นการนี้อย่างนี้ไปละยูไม่ชอบยูก็ไปยูก็เปิดตามนั้นเองลูกศิษย์ฉันก็ไม่ง้อด้วย ไม่ง้อด้วยไม่แคร์ด้วย ยูก็ไปสำนักนี่ไม่ต้องใช้ภาษาสมมติสื่อสารภาษาสมมติที่ไม่ใช้สมมติถ่ายเทแล้วแจ้งไม่ที่ตอนดูมายูยูไม่ปฏิเสธอะไรธรรมะเราเราก็ใช้ภาษาสมมติถ่ายเทให้พอยูมาแจ้งแล้วยูบอก สมมติหมดเลยงั้นอย่างนี้มึงเข้าใจไหมเนี่ยกูถ่ายเทให้อย่างเงี้ย อ่ามึงก็บรรลุไปเลยถ้าอย่างนั้น มึงก็จะบ้าเปล่านี่มันจ้องจับผิดอาจารย์ตัวเองอ่ะ เข้าใจไหมผมก็เลยไม่ชอบไงจะเปิดไลฟ์เปล่าก็ไม่รู้เหมือนเหมือนต่อไปเนี่ย หายไปเลยไม่ชอบ คือให้พ่อที่เก่งๆเนี่ยนะเปิดไลฟ์ไปดูไลฟ์พ่อที่เก่งๆเนี่ยนะ เมื่อเมื่อจะตั้งค่าเป็นบุคคลละส่วนตัวละต้องสมัครสมาชิกมาดู มันธรรมะมันเป็นของกนกลาไปเลยให้เขาตั้งสมัครสมาชิกมาดูไปเลย ใครมาดูก็มาดูใครไม่มาดูก็ไม่มาดูมันกนกลาไปเลย มันว่าอะไรอาจารย์ไถ่เทแต่สมมติมึงมึงไม่ใช้ภาษาสมมติไถ่เท งั้นมึงก็ไถ่เทเองสิมึงเป็นพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช้ภาษาสมมติไถ่เทเงี้ยมึงมารู้จักกูกูใช้ภาษาสมมติไถ่เทเงี้ยมึงหลุดแล้วมึงใช้สมมติเป็นไม่เป็น หรือมึงยึดแต่สมมติ ใช้ไม่สมมติไม่เป็นมึงก็คืนสมมติเปิดได้ไหม เนี่ยมาโจมตีกันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเมื่อหายไปเลยได้สมัครเลย ไม่เอาสาธารณะแล้วได้สมัครมาดูแล้ว เพราะผมรู้ประเทศไทยไม่มีใครคุยได้ ต่อให้คนนั้นบอกเป็นพระอรหันต์ก็ตามคุยไม่ได้ ไม่ได้คุยแบบผมไม่ได้แล้วต้องสมัครมาดูอะ แล้วเวลาผมบอกว่าเออจาคะให้ผมบ้างสนับสนุนให้ผมบ้าง อะไรบ้างไม่มีใครอยากจะตละผมจะตั้งเป็นอันนี้เลยบุคคลไปเลยเปิดยานจบบุคคลไปเลยง่ายๆอันนี้พอเราใส่เทอะไรพวกอาจารย์เอาใส่สมมติมาคุย ดูจิตอาจารย์ไม่ถ่ายไม่สามารถถ่ายเทอย่างนี้ได้ งั้นมึงถ่ายเทเอาเองเลย คุยเองเลย จบไหมนี่ อะไรก็ถ่ายเทไม่ได้งั้นมึงก็ถ่ายเทเอาเองสิทำไมไม่คุยอ่ะต่อไปเนี่ยถ้าใครคุยอย่างเงี้ยจะให้มันถ่ายเทยาวๆเลยเธอคุยเลยจะบอกให้เลย ไม่ใช้สมมติห้ามใช้สมมตินะก็บอกงี้ไงจะบอกที่มันจะคุยยังไงนั่นมาจ้องจับผิดแล้ว สมัยพุทธกาลก็อยู่กับพวกพระพุทธเจ้านั่นแหละให้พระพุทธเจ้าปั้นกระแส ว่าพระพุทธเจ้าอุ้มท้องทำกับผู้หญิงคนนี้ท้องบ้าง อ่านะ พระเทวทัตบ้างเอาช้างบ้างเอาอะไรไปบ้างนี่พวกนี้มันเป็นอย่างนี้แม่ เขาเรียกว่าอวดเก่งอวดรู้ติดรู้แล้วมันมันสันนามันไม่เปียกเลย อะไรก็สมมติคำถามก็สมมติคำตอบก็สมมติแล้วไม่ใช้สมมติสื่อสารจะไปแจ้งยังไงอ่ะ แล้วมาจับหัวคุยไลน์เองนะมันดึงไลน์กลุ่มไปเองมันคุยเองมันวิมันวิเคราะห์เอง มันปรุงเองแล้วมันทิ้งครูบาอาจารย์ไปแล้วเนี่ยพอชั่วนี่ยังมาไม่ถึงหนึ่งเดือนสองเดือนนะเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ไม่ต้องเอาไม่มาเขาแจ้ง อ่าเราก็ใช้ภาษาสมมติใช่ไหมก็อาจารย์ที่ไทยเทภาษาสมมติเราก็ให้ เราก็บอกไงเราก็ให้ในสิ่งที่ดีไงอย่าเชื่อที่เราคุยนะทุกอย่างเป็นสมมตินะ พอเขาหลุดแล้วเขามาย้อนเรา มันอวดเก่งเพราะนั้นนะพวกนี้ยานไม่เต็มรอบเลย จับสองหัวคุยกันไงหีแตกมันยังไม่รู้เลยมันคุยชู้กันนะ มันยังไม่รู้เลยบอกทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองลงความเงียนมาปุ๊บ ผิดศีลผิดผัวกูกูก็จะผิด จะเอาหมดอย่างเดียวเลย นรก ไม่ได้แค่นะคุยอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่ารู้ธรรมะแล้วอะไรทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมีศีลก็ได้ว่าการจิตมันเป็นเช่นนั้นเองไม่ต้องมีศีลก็ได้จะผิดศีลข้อสามข้อห้าก็ได้ไม่ใช่ อาการจิตมันเป็นแค่นั้นเองใช่อันนั้นอยู่คิดเอาอยู่ปรุงเอาแต่ไม่ผิดศีลไง แล้วมันดึงลายกลุ่มไปแล้วไงดึงลายไปนู้นคนนู้นคนนี้ไปอ่ะอาจารย์จิ๋วคุยอย่างนู้นอย่างนี้ครูบาอาจารย์นั้นคุยอย่างนู้นอย่างนี้เกิดการปรามาสธรรมแล้วไงเห็นไหม เขาแต่แม่อยู่ไปศึกษาอาจารย์ไหนก็ตามอยู่ต้องอยู่ไม่ใช่อยู่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วก็อยู่หายไปเลย อยู่ต้องอยู่เป็นขั้นต่ำปีหนึ่งสองปีสามปีอยู่จนรู้ตัดไปไส้ฟูนของอาจารย์นั้นๆนะ ไม่ใช่เจออย่างผมแล้วก็ดึงลายกลุ่มไปแล้วอาจารย์จิ๋วคุยไม่เพราะ อ่าทุกอย่างเป็นสมมติคำถามก็เป็นสมมติเอาแต่สมมติมาคุยก็ใหม่ๆมึงยังไม่แจ้งกูก็เอาภาษาสมมติที่ไหนยัดให้มึง เข้าใจไหมแต่พอพวกมึงหลุดแล้วพวกมึงคุยอย่างเงี้ย บอกทุกอย่างก็เป็นสมมติงั้นมึงใช้แบบไม่มีสมมติแล้วก็ถ่ายเทเขาแบบไม่มีภาษาแล้วก็มึงก็ถ่ายเทเขาโพกไปเลยเลยถ้าเงียบๆไงมันบรรลุได้ไหมอ่ะตอนมึงไม่หลุดเนี่ยกูก็ใช้ภาษาสมมตินี่แหละถ่ายเท ก็บอกนี่แหละว่าถึงอย่าบอกแล้วไงว่าถึงบอกว่าอย่าเชื่อภาษาที่ผมคุยที่ผมคุยก็เป็นมโนหมด พระนี่คุยอะไรไม่ได้เลยที่อาจารย์คุยก็เป็นสมมติหมดเอาอวดเก่งงั้นมึงก็ถ่ายเทไปเย่พอท้องไร้ไปเองที่ อ่ะจริงไหมเอามันเก่งกว่าเราก็ถ่ายเทไปที่ เราใช้ก็ใช้ภาษาสมมติถ่ายเทเธอแจ้งแล้วไม่ใช้สมมติถ่ายเทอย่างนี้แล้วก็เอาอะไรมาถ่ายเทเอาพอมาแจ้งแล้วปามาทำครูบาอาจารย์ไปแล้ว ทุกห้องจะเจออย่างนี้ ทุกอาจารย์จะเจออย่างนี้ เข้าใจไหมนะอาการที่เจอเงี้ยมีเหตุปัจจัยเจอเงี้ยไม่ต้องไปแคร์ เข้าใจไหมไม่ง้อผมเนี่ยผมคุยอย่างนี้เลยไม่ง้อรู้สึกด้วยไม่ง้อค่อยด้วย เมื่อเมื่อนี่จะเปิดไลฟ์เปล่าถ้าคุยอย่างนี้บ่อยๆนะจะเปิดไลฟ์เปล่าแค่นั้นเองหายไปเลยแหละไม่ได้สนใจนะ เดี๋ยวจะรู้ไงว่าความหลงเป็นยังไง ถ้ามันมันต้องมีเพนปัจเพปัจจัยมันต้องมีช่องมันต้องมีธรรมะหยาบๆอย่างผมเนี่ยความธรรมะหยาบๆกระด้านกระด้านอย่างผมเนี่ยคุยกระแทก ไม่งั้นอาจารย์ที่ตอบของเขาว่าที่พระโทไปฟังมาคุยเพราะหมดเลยมามาคุยแต่ภาษาผู้ดีหมดเลย ภาษาหมาไม่แดกบอกผมไม่ชอบแต่ทุกอาจารย์คือเจองานรู้สึกมันหัวหัวดอหัวโง่มาจับไลฟ์แล้วมาจดหัวคุยกันพามาทำครูบาอาจารย์ต้องอาจารย์เรา ถ้าเธอไม่อยากจะฟังอาจารย์เราอะนะมึงไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ก็ได้บล็อกทิ้งไปเลยก็ได้ จบไหม ไม่เงาะนะก็บอกไม่เงาะนะธรรมะมันต้องคุยสุดตกนะไม่เงาะนะอยู่เป็นพระอรหันต์ก็เรื่องของอยู่ อยู่คิดว่าอยู่มีแสง แล้วอยู่คิดว่าอยู่แน่แล้ว อยู่ก็เผยแผ่เองนี่ไม่ใช้สมมติอย่างเงี้ยเอาอะไรมาใส่เทให้มันเข้าใจอ่ะ อยู่ก็ปามาเขาไปแล้ว ปามาครูบาอาจารย์ไปแล้วเอาครูบาอาจารย์ตรงไม่หนูครูบาอาจารย์ก็ยัดภาษาสมมติใช้สมมติปรุงแต่ง ให้พระเธอและสมมติปรุงแต่งที่ครูบาอาจารย์นั้นยัดมามาคัดสรรมาละสั้นมาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ไปจับพระไตรปิฎกอะไรงั้นคุยแล้วบอกอาจารย์ติ๋วเอาสมมติมาคุยแล้วกูไม่เอาสมมติคุยแล้วมึงจะแจกยังไงอ่ะ แจกยังไงอ่ะมันดูก็ไม่ใช้ภาษาสมมติแล้วก็ถ่ายเทเขาแจ้งเลยดิภาษาใบแดก เหมือนไม่มีปากอ่ะมันเห็นอย่างเงี้ยก็ถ่ายเทมันไปเลยถ้าไม่เป็นนางั้นผมไม่มีปัญหา ใช่ไหม โอ้งั้นงั้นผมก็หลุดไม่ได้อีกครูบาอาจารย์ก็โจสิมันลุงไปจับหัวคุยกันอย่างนั้นลุงไปปามาครูบาอาจารย์อย่างนั้น อาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้ครั้งแรกที่พยูรู้จักเรานะพยูรับธรรมะเราได้ ก็เราไม่ดูเพราะหนึ่งเดือนสองเดือนพยูแจ้งไปปุ๊บใช่ไหมแจ้งไปปุ๊บอยู่ปามาแล้วไงอาจารย์กูอย่างนี้อาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้คุยไม่เพราะคำถามก็สมมติทุกอย่างก็ใช่อยู่สมมตินะก็เราใช้สมมติเป็นน่ะไอ้ตอนนู้ไม่แจ้งอ่ะ ก็เราก็บอกแล้วไงครูบาอาจารย์นั้นก็มีพนาไงเราก็บอกแล้วไงอย่าเชื่อที่เราคุยนะถ้าเธอไม่แจ้งด้วยพนา อ่ะแล้วเธอแจ้งแล้วเธอแจ้งหลักอริยสัจสี่เธอมีแสงละ ใช่ไหมเธอมีแสงเธอมีพนาละแล้วเธอยึดสมมติที่เราคุยไหมไม่คุยอันนี้ลูกศิษย์กับลูกศิษย์จะมาฆ่าอาจารย์เอกอ่ะ โง่อ่ะ เข้าใจไหมสมัยพุทธกาลทำไมทำไมพระพุทธเจ้าเจออย่างเงี้ย และที่อยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละตัวดีเลย อ่ะที่มันอยู่ไกลๆพระพุทธเจ้านั่นไม่โจมตีนะก่อนลูกศิษย์พระพุทธเจ้านั่นแหละที่อยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้านี่แหละ โจมตีโจมตีกันว่ากัน อ่าจัดผู้หญิงให้บ้างอ่าให้อยู่สองต่อสองบ้างว่าพระพุทธเจ้าอุ้มท้องบ้างเทวทัตบ้างจัดช้างปล่อยบ้างหินโยนหน้าผาบ้าง อย่าเป็นเจ้าสำนักเองบ้างอย่าเป็นผู้รู้เองบ้างมันรับแรงเสียดทานไม่ไหวไงพวกเนี้ย มารับแรงเสียดทานไม่ไหวไงมารับแรงกระเพื่อมไม่ไหวไงไม่เห็นอาจารย์ติ๋วอ่ะ อ่านะไม่ทำงานอะไรไงเปิดงานอย่างนี้ได้ไงแต่อยู่ยังไม่เต็มรอบไงการที่ครูบาอาจารย์นี่มันต้องมีบารมีมาด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่รู้อริยสัจสี่งูปลาปลาแล้วถ่ายเทได้ด้วยไม่ใช่อยู่ต้องมีบารมีมาด้วย รู้จักบารมีไหมมันต้องมีบารมีบุคคลมาด้วย หนึ่งสี่หนึ่งเก้าแปด สี่เจ็ด คือต้องมีบารมีบุคคลมาด้วย ไม่ใช่ว่า ผมไม่ได้ต้องการหรอกแต่ผมหน้าที่ผมมีแค่นี้นะไม่ใช่ว่าได้ตังอะไรเยอะแยะด้วยนะได้แค่ค่าข้าวค่าอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่คุ้มว่าเจ้าสำนักเจ้าลัทธิอื่นที่เขาเปิดคอร์สด้วย แต่ที่ผู้ยูจาคะมาเนี่ย แล้วก็เทียบไม่ได้ด้วยเทียบไม่ได้กับอมตะที่ฉันไถ่เทด้วย อมตะที่ฉันไถ่เทให้พระโทเนี่ยหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ ไม่มีขาย แต่อันนี้ จะข้ามาทีละร้อยจานติ๋วไปซื้อข้าวหยอดเหมือนเด็กน้อยให้ใช่ไหมถุยนี่กะโหลกกะลา ร้อยเดียวไปทำอะไรได้วะแต่กูก็ไม่เคยบ่นนะและไม่เคยเปิดเรียกร้องว่าเธอต้องมาเสียค่าคอร์สเราหมื่นหนึ่งสองหมื่นครูบาอาจารย์ที่เปิดคอร์สเสียตังค์เนี่ยไม่ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดเพราะเป็นสัมมาอาชีพชอบเขาขายมาแปดเขาเอาความรู้เขามาเผยแผ่มาหากินแบบผมอย่างงี้ไม่ผิดแต่ผมไม่มีค่าคอร์สอันนี้เมตตาและเมตตาอีกแล้วสุดท้ายมาโจมตีครูบาอาจารย์ เพราะศิษย์ชั่วศิษย์เทวทัต ถ่ายเทอย่างนี้เลยอะไรก็สมมติอะไรก็สมมติอย่างนี้ถ้ากูถ่ายเทอะไรภาษาสมมติไม่อย่างอะไรสมมติมึงก็อย่างเงี้ยมึงบรรลุได้เหรอมึงบรรลุได้เหรออ่ะ แปลว่าอะไรเนี่ย เอาบรรลุไปเลยบรรลุไปเลยอ่ะเงียบละ อืมบรรลุไปเลยอ่ะอ่ะมันต้องใช้ภาษาสมมติมันแปลว่าอะไรเนี่ย โอ้อวกเก่งกับครูบาอาจารย์แล้วไม่ใช่แล้วพวกชั่วเนี่ย รู้หมดนะไม่ใช่ว่าไม่คุยเฉยๆนะมึงไปจับสองหัวคุยกันนะ ในไลน์กลุ่มนั้นนะสองต่อสองนะคุยแบบเชิงชู้สาวก็ไม่รู้คุยแบบผัวเมียคุยแบบกัลยาณมิตรที่มีอุปทานไม่มีอุปทานเปล่าก็ไม่รู้สุดท้ายมันมันว่าครูบาอาจารย์แล้ว เป็นอย่างนี้พวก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 สวะ พวกสวะมันจะเป็นอย่างนั้น พันไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขาก็ถ่ายเทธรรมะเขาก็บอกอยู่เอาสมมุติมาถ่ายเทห้ามเชื่ออะไรที่เราคุย อยู่จบแล้วอยู่ก็ไม่ได้ใช้สมมุติสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จิ๋ว
คุยได้พี่คุยได้
มันยากจะอธิบายนะอาจารย์คนเราเข้าไปเรียนรู้จักสมมุติ แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองถอนถอนสมมุติออกมาได้ แต่ที่ไหนได้หลงเข้าไปยึดอีกรอบนึงหนักกว่าเก่าอีก เขาเรียกว่าสมมุติยึดซ้อนสมมุติ
เขาเรียกว่าจิตรู้พี่จิตรู้ว่าเก่งเข้าใจไหม
รู้ไม่เท่า รู้ไม่เท่าทัน
ว่าเก่ง เขาเรียกว่าว่าเก่งพี่ยังไม่เข้าใจเหรอว่าเก่งจิตรู้ ว่าเก่ง จิตรู้ไปเลยนะ
นั่นแหละครับการการไปอวดเก่งนั่นแหละคือการเข้าไปยึดสมมุติโดยไม่รู้ตัวอีกทีนึงรอบสองอ่ะ
ใช่
ไอ้รอบแรกอ่ะไปเห็นสมมุติอ๋อมันเป็นสมมุติมันเป็นสมมุติยึดมั่นถือมั่นไม่ได้อย่าไปยึดอย่าไปยึดนั่นแหละกำลังเข้าไปยึดสมมุติอีกทีนึงอ่ะมันซ้อนอยู่อ่ะ
เออ
เขาแค่ให้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้เป็น
อืม
ไม่ใช่จะไปปฏิเสธมันน่ะการที่ไปปฏิเสธสมมุตินั่นแหละคือการกำลังเข้าไปยึดสมมุติโดยไม่รู้ตัว
ครับพี่ ครับพี่
สวัสดีครับ อุ่นใจสวัสดีครับ คุณอุ่นใจ อ้าว ลงเฉยเลยหลุดหรือเปล่า
อืมหลุดแล้วเดี๋ยวก็เขาเข้ามาใหม่ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นใหม่ๆเราก็ใช้สมมุติถ่ายเทไงพี่พอพออาจารย์อิ๋วถ่ายเทอะไรปุ๊บปุ๊บอาจารย์เนี่ยมั่วเอาสมมุติมาถ่ายเทละ เอาแล้วไม่ใช่สมมุติถ่ายเทแล้วมึงจะแจ้งยังไงวะ
น่าเห็นไหมเห็นอาการที่ที่เข้าไปยึดสมมุติไปล่ะคำตอนที่พูดว่าเออเอาสมมุติมาถ่ายเทนะมันไม่ใช่มันสมมุตินั่นแหละกำลังเข้าไปยึดสมมุติอีกรอบนึง เพราะเราไม่รู้จักสมมุติจริงๆเราก็สร้างสมมุติตัวใหม่เข้ามาเพื่อจะไปละสมมุติตัวเก่าอ่ะเขาไม่เห็นน่ะ
อืม ใช่ เราไม่เห็น
มัน <laughs> เออเราเมื่อเรารู้แล้วว่าอ๋ออันนี้มันเป็นสมมุติเราก็อยู่กับสมมุติเราไม่ไม่ปฏิเสธสมมุติแต่เราก็ไม่ยึดสมมุติเอออันนั้นเข้าใจถูกแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยมันเป็นสมมุติอย่าไปยึดอย่าไปยึดเนี่ยเนี่ยเรากำลังไปยึดสมมุติรอบสอง
อืม อืม ใช่
<laughs> คราวนี้มันก็จะปฏิเสธสมมุติมันจะปฏิเสธสมมุติเนี่ยการที่ไม่รู้เท่าทันเนี่ย หลงเข้าไปยึดรอบสองเนี่ยที่มันอันตรายที่ทุกคนเป็นกันเยอะเนี่ยมันเป็นสมมุติยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แขนก็สมมุติขาก็สมมุตินี่แหละกำลังเข้าไปยึดสมมุติอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวแต่ถ้าแต่ถ้ารู้จริงๆอ๋อมันเป็นสมมุติเรายึดมั่นถือมั่นกับมันไม่ได้หรอกเราก็อยู่กับมันนี่แหละ
อืม
เออไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวก็ตายจากมันแล้ว มันต้องต้องอาศัยสมมุติในการดำเนินชีวิต ไม่มีสมมุติแล้วจะอยู่กันยังไงจะสื่อสารกันยังไงใช่ไหมล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ใช้สมมุติเรียกชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น อยู่บนโลกใบนี้เออก็อยู่กับมันไปเอออันนี้เขาเรียกว่าเข้าใจสมมุติ
ใช่
แต่ถ้าไปบอกโอ้ยมันเป็นสมมุติอย่าไปยึดอย่าไปยึดอย่าไปเอาไม่เอาปฏิเสธนั่นแหละกำลังไปยึดสมมุติแต่เขาไม่รู้ว่าโดนโดนโดนหลอกแล้วไง
ครับพี่ <chuckles> ใช่ เอานั่นถ่ายเทไม่ได้เลยนะพี่ถ้าลูกศิษย์มาคุยอย่างเงี้ยเอาเอาแต่สมมุติมาคุยเอากูก็เอาสมมุติยัดให้มึงที่มึงแจ้งมานะแล้วมึงยึดสมมุติเปล่าตอนที่มึงแจ้งอ่ะ
เออ
เอา ก็ต้องใช้สมมุติด้วยแม่
เออ
อ้าว เราก็งงกันสิทำไมมันมาคุยอย่างงี้วะ
เออ
อะไรอย่างงี้ไง แค่กูบัญญัติภาษาสมมุติขึ้นมาให้พวกมึงเข้าใจนี่โคตรยากมหายากเลยนะพี่
นั่นแหละกำลังปฏิเสธสมมุติไง
ไม่ใช่ง่ายนะ
เออ
คิดค้นภาษาขึ้นมานี่ยากนะ
เออ พอปฏิเสธสมมุติแล้วก็ไปยึดว่าตัวเองถอดถอนสมมุติได้แล้วอีกเห็นนะเห็นนะมัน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 หลอกมันซ้อนมันหลอกล่อเก่งจะตาย ไอตัวสมมุติเนี่ย ไอการที่ตัวเองไปปฏิเสธสมมุตินั่นแหละเรากำลังไปยึดสมมุติอยู่แล้วก็ไปไปหลอกตัวเองด้วยนะว่าฉันถอดถอนออกจากสมมุติได้แล้วฉันไม่ยึดสมมุติแล้วนั่นแหละกำลังยึดสมมุติอยู่ ยังไม่เห็นไง มันซ้อนทับอยู่อ่ะ ถ้าเห็นแล้วมันก็จะอยู่กับสมมุติแบบไม่แบบไม่ทุกข์อ่ะ แบบเข้าใจสมมุติอ่ะ อยู่กับสมมุติแบบไม่ยึดสมมุติเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นภาษาที่แบบละเอียดละออแล้วก็ต้องทำความเข้าใจมันให้ได้นะ ถ้าไปรู้จักมันแล้วไปปฏิเสธมันเมื่อไหร่นั่นแหละกำลังเข้าไปยึดสมมุติหนักกว่าเก่าอีก ชีวิตนี้หาความสุขไม่ได้อ่ะ ก็แค่นี้แหละ เป็นตีความผิดอ่ะ เขาแค่ให้ไปทำความรู้จักไปทำความเข้าใจมันแล้วก็อยู่กับมันให้เป็นไม่ใช่ไปปฏิเสธมัน ปฏิเสธเมื่อไหร่ก็ทุกข์จนวันตายนั่นแหละ หาความสุขไม่เจอหรอก นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถอดถอนสมมุติไม่ได้กำลังกลับเข้าไปยึดสมมุติอย่าง อย่างหนาแน่น
ครับพี่ ฟังอยู่ครับพี่ ฟังอยู่ครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอะไรอ่ะอ้อยเหรอ